วันที่ทะเลาะกันหนูก็บอกว่าหมายว่าเป็นหัวหน้าเธอปกครองลูกน้องเธอจะปกครองลูกน้องไม่ได้เธอว่าฉัน
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เธอปกครองกันบนเตียงเลยเหรอคือมันไม่ใช่แบบเธอทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเด็กคนนั้นอะเด็กกว่ายี่สิบสองปี
ค่ะ โอ้โฮ
Club Friday.
ที่สุดของความเจ็บ
อย่างสายแรกค่ะ คุณบีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบี มีความเจ็บอะไรมาฝากกันวันนี้
ค่ะ รู้จักกับแฟนมาประมาณเก้าปีแล้วนะคะแต่ว่าคบกันจริงๆเนี่ยประมาณห้าปีเพราะว่ามันมีช่วงที่เลิกกันไปสี่ปีค่ะก็จะเป็นปัญหาเดิมๆเรื่องผู้หญิง
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ คือตอนที่เลิกไปตอนนั้นก็เป็นเรื่องผู้หญิงเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจับได้ว่าเขาไปให้ความสนใจกับคนอีกคนนึงระหว่างนั้นสี่ปีที่เลิกกันไปอะค่ะเขาก็ไม่เคยหายไปเลยนะคะปีแรกก็จะติดต่อกันยากหน่อยเพราะว่าหนูค่อนข้างกั้นแล้วก็จะมีช่วงที่แม่หนูเสียแล้วเขาก็มางานศพทุกคืนแล้วก็ไปไหว้หน้าศพแม่ก็คงรู้สึกผิดอะค่ะแต่หนูก็ไม่ได้คุยกับเขาจนที่บ้านสงสัยเพราะว่าเราไม่เคยเปิดเผยกันว่าเราคบกันจนกลับมาคบกันอีกครั้งนึงก็ไม่ได้บอกที่บ้านนะคะเพราะว่าเรายังไม่ชัวร์อะไรเลยก็คบกันมาสักปีสองปีเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์เดิมอีกแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หนูรวบรัดเลยนะคะแต่ระหว่างทางมันมีแต่น้ำตาค่ะ
ได้ค่ะ ไม่ต้องบี แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะ มันเหมือนกับว่าเราก็เห็นมาโดยตลอดนะบี ถูกไหมคะ ตอนที่มีเราก็ดูเหมือนกับหลอกลวงมาตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ค่ะ
ๆ เลยก่อนที่หนูจะเลิกกันครั้งแรกด้วยซ้ำ
อืม
ค่ะ
ถูกเปล่า ซึ่งมันก็เป็นเออ
คือมันเหมือนหนูรู้อยู่แก่ใจทุกอย่างค่ะพี่แต่หนูยังหลอกตัวเองกับความสุขเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
นั่นสิ ค่ะ คราวนี้พอหนูเลิกไปรอบหนึ่ง แล้วดันวนกลับมาอีกเนี่ยสิคะ คือถ้ามองตามรูปการณ์แล้วเนี่ย เขาจะ จะไม่เห็นจำเป็นต้อง เขา เขาต้องปรับอะไรเลยอะ เพราะว่าบีก็ต้องเหมือนกับต้องยอมรับ
เออตอน
เขาเขามีแบบสัญญงสัญญาอะไรไหมคะบีว่าจะไม่ทำอีกหรืออะไรแบบเนี้ยที่ทำให้เรามั่นใจว่า
เงื่อนไข อืม
อืม
เฮ้ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีก
เขาจะเป็นคนไม่พูดคำว่าสัญญาค่ะเพราะเขาคงรู้ตัวเองว่าเขาทำไม่ได้หรอกแต่ตอนนั้นที่กำแพงของเราพังลงเพราะว่าพ่อหนูเสีย
อืม
แล้วหนูไม่เหลือใครแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าหนูต้องการหลักแล้วเขาเข้ามาเขาไม่เคยหายไป
เข้ามาในวันที่หัวใจเราอ่อนแอพอดี
ใช่ค่ะแล้วก็รอบนี้ที่มันหนักคือเขาไปมีอะไรกับเด็กที่ทำงานที่เป็นลูกน้องเขาเองหนูจับได้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าตั้งแต่เขายังไม่เลยเถิดกันอะไรเงี้ยหนูปรามไปแล้วนะคะโทรไปหาเด็กคนนั้นแล้วแบบคือพี่ไม่สบายใจนะเรารู้ว่าคนของเราเป็นคนเริ่มต้นจนเราก็พยายามปิดหูปิดตานะคะก็รับรู้มาตลอดแหละสุดท้ายก็คือเขายอมรับผู้หญิงนะคะเป็นคนยอมรับผู้ชายไม่ยอมรับจนผู้หญิงยอมรับเล่าทุกอย่างอย่างละเอียดหนูก็เลยจะเลิกเขาก็มาขอโอกาสอีกครั้งนึงแต่ตอน
อืม
อืม
นี้หนูก็ต่างคนต่างห่างไปอะค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันมันยากมันหนูทำใจยากเกินกว่าที่จะกลับไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะหมายถึงว่าณจุดนี้ก็แปลว่าบีก็แบบไม่ไหวแล้วก็
อืม
ห่างค่ะ
เลยหยุดไปแล้วห่างกันไปแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อก่อนคือเราจะอยู่ไม่ได้เลย
อู้พี่ดีใจแทนน้องจังเลย <chuckles> พี่ดีใจแทน
อืม
เมื่อก่อนหนู
น้องจังเลยบี
วันที่ทะเลาะกันหนูก็บอกว่าหมายว่าเป็นหัวหน้าเธอปกครองลูกน้องเธอจะปกครองลูกน้องไม่ได้เธอว่าฉัน
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เธอปกครองกันบนเตียงเลยเหรอคือมันไม่ใช่แบบเธอทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเด็กคนนั้นอะเด็กกว่ายี่สิบสองปี
ค่ะ โอ้โฮ เด็กมาก ๆอะ
เราหนูใช่หนูไม่ได้โทษเด็กนะคะตอนแรกหนูไม่ได้โทษเลยแต่หนูก็บอกว่าหนูปรามแล้วทั้งคู่ว่าทำไมถึงไม่หยุดทำไมถึงปล่อยให้ทุกอย่างมันเลยเถิดขนาดนี้เนี่ยรับรู้มาตลอดนะแต่ผู้ชายพูดกับคนอื่นญาติญาติเขาว่าเล่นๆไม่ได้จริงจังหนูก็เลยว่าเขาว่าเธอไม่คิดหรอว่าเธอทำร้ายชีวิตเด็กคนหนึ่งด้วยอ่ะทำไมความมักมากของเธอความไม่รู้จักพอของเธอถึงทำได้ขนาดนี้
ไม่รู้สิบีพี่ฟังดูนะ
จริงๆ
พี่รู้สึกว่าน้องก็เป็นคนน่ารัก
ค่ะ
น้องบอกว่าน้องดูแลตัวเองได้ มีงานมีการทำมีทุกอย่างแบบ
ค่ะ
สมมติหมดเลย ดูเหมือน <tsk> ไม่เห็นจะคุ้มสักนิดนึงเนาะกับผู้ชายที่แบบว่าดูแบบ
อืม
เออ เอาจริงๆก็คือเราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกบี ต่อให้หนูบอกว่าหนูพูดกับเขาอย่างนี้ค่ะ หนูปรามคนนั้น หนูห้ามคนนี้
ค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะ ที่เราถูกเขาทำร้ายหัวใจให้เจ็บมาตลอดนั้น ก็ต้องยอมรับความจริงอันนึงว่าก็เพราะว่าบียอมนั่นเองเนาะ
อืม
ใช่ค่ะหนูพยายามทำเหมือนตัวเองรับได้ทุกเรื่องแต่จริงๆแล้วหนูรับไม่ได้สักเรื่องนึง
แต่จริงๆมันไม่ควรจะต้องรับได้เลยนะบี
ทุกอย่างก็เป็นแผล
อืม
พี่ไม่เห็นมีเหตุผลอะไรเลยว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งต้องยอมรับได้ทุกอย่างวะในเมื่อ
ใช่
ค่ะ
แค่ไปรักผู้ชายคนหนึ่งแล้วฉันก็เลยต้องยอมรับได้ทุกอย่าง พี่ว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลยอะ
อืมค่ะ
คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หนูรู้สึกว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วอะเพราะว่าเด็กคนนั้นนะเขาบอกหนูว่าพี่เขาพูดกับหนูว่าเขาเลิกกับพี่ไม่ได้หรอกเพราะพี่ยังมีประโยชน์กับเขาอยู่คำนี้หนูชา
อืม
อืม
มากเลยค่ะ
โอ้โฮ
อืม
เออ มันเหมือนประโยคนึงที่พี่อ้อยเคยได้ยินเนาะ
เพราะหนู support ทุกอย่างใช่เพราะหนู support
มีค่ากับมีประโยชน์ต่างกันนะ คือถ้าเห็นคุณค่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
คือเขาต้องดูแล แต่ถ้าเห็นประโยชน์หลายคนใช้หลอกใช้ค่ะ อ่ะดี ให้เขาพูดเลย
ดีละบีเจ็บไปให้ที่สุดเลย
แรงๆมาเลย
เออพี่ว่าโอเคเลย
เออ
ให้เขาพูดมาเถอะ
ค่ะ
ประโยคอะไรก็ได้ที่ทำให้หนูหยุดได้ พี่ พี่โอเค <chuckles> พี่ พี่ว่าพี่โอเคแล้ว แล้วก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับบีนะคะ
ค่ะ
บีจะรู้สึกในเวลาหนึ่งมันอาจจะยังเจ็บปวดแหละนะ
ค่ะ
แต่เวลาผ่านไปบีจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันมาเพราะความเจ็บปวดคือความเบาสบาย ไม่ต้องแบกอะไรไว้ให้หนักหัวใจอีกต่อไป ขอให้หนูได้มีโอกาสเจอกับใครดีๆสักคนที่เห็นคุณค่าของหัวใจบี ไม่ใช่เห็นประโยชน์ หรือถ้าไม่เจอพี่ว่าบีก็เห็นคุณค่าของตัวเองได้
ค่ะ
นะคะบีนะ
เอาใจช่วยค่ะ แล้วก็ยินดีที่มีโอกาสได้คุยกัน และพี่อ้อยเชื่อว่าเรื่องของบีจะเป็นสติให้กับอีกหลายๆคนที่อาจจะเจอเรื่องคล้ายกันเป๊ะเลย แต่เขายังออกมาไม่ได้
นะคะบีขอบคุณมาก
ค่ะ
นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATIME Online ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ที่สุดของความเจ็บ